ปังปัง Cheers Cheers <laughs> เกิดเรื่องขึ้นเร็วมากพวกเราจึงจัดงานฉลองได้ไม่ดีพอหวังว่าท่านพอเท่า จะไม่ถือสา พวกเราได้แจ้งให้ท่านดยุคทราบแล้วแต่เขากลับมาไม่ทัน แค่นี้ก็ดีมากแล้วพวกเจ้าทำได้ดีมาก เกิดมาถึงขั้นนี้แล้วจะทำยังไงได้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วจะกลับไปพักเถอะข้ามีเรื่องจะคุยกับพอเท่าสักหน่อยนะ ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมจะไปเตรียมห้องประชุมให้นะครับ ไม่ต้องแค่คุยกันเรื่องทั่วไปไม่ต้องทำให้เป็นทางการขนาดนั้น เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็ใช้ห้องสำหรับคุยเรื่องส่วนตัวก็แล้วกัน ที่นั่นเก็บเสียงได้ดีมาก แล้วแต่เจ้าเลย ห้องลับ แมว โบโบ แมว เจ้าเหมียวน่ารักคิดถึงเจ้าจังเลย แมว ใช่แล้ว เจ้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพอเท่าเป็นมังกรใช่ไหม ทำไมไม่บอกข้าล่ะ เอ๊ะ ใช่ทำไมเจ้าไม่บอกนางล่ะ เอ๊ะ เข้าห้องเถอะข้ามีเรื่องจะถามเจ้าเยอะเลย เอ๊ะ ทำไมเจ้าต้องโกหกข้าล่ะ ข้าไม่ได้โกหกแค่บอกความจริงไม่ได้เท่านั้น เรื่องมีอยู่ว่า เจ้าหมายความว่า ตอนก่อนหน้านี้ เขาคิดจะทำลายโลกแต่ถูกต้นไม้โลกสาปให้กลายเป็นแมวเหรอ เพราะแบบนี้เลยถูกขังอยู่ในร้านสัตว์เลี้ยงพร้อมกับเจ้าชายเผ่าอสูร จากนั้นก็ได้เจอข้า แต่เพราะเงื่อนไขของคำสาป เจ้าจึงบอกความจริงเรื่องที่เป็นมังกรให้ข้ารู้ไม่ได้ล่ะ ใช่ ดังนั้นสิ่งที่ทำลายโลกที่พูดถึงในความผิดพลาดของแคลวองไม่ใช่แมวแต่เป็นมังกร นักเขียนปิดบังเบาะแสได้ล้ำลึกจริงๆ ถ้าอย่างนั้นคำถามข้อต่อไปทำไมเจ้าต้องประกาศต่อหน้าทุกคนว่าข้าคือสหายของมังกรล่ะ เพราะข้าอดทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ข้าทนไม่ไหวที่มนุษย์หน้าโง่เหล่านั้น คิดหาทางกลั่นแกล้งเจ้าอยู่ตลอดเวลา ข้าทนไม่ไหวที่เห็นพวกเขาไม่เคารพเจ้า ข้าทนไม่ไหวที่สหายของมังกรอย่างเจ้า ต้องฟังคำสั่งจากคนอื่น ดังนั้นหากข้าประกาศเรื่องที่เจ้าเป็นสหายของข้าให้ทุกคนรู้ เจ้าก็จะอยู่ในความคุ้มครองของข้า ไม่มีใครกล้ารังแกเจ้าอีก อีกอย่างคือข้าชอบเจ้านะ ฮะ ใช่ ข้ารู้ ข้าก็ชอบเจ้ามากเหมือนกัน และขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเจ้าแต่ว่า เจ้าช่วยยกเลิกฉายาสหายของมังกรได้หรือไม่ เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เพียงแต่ฉายานี้มันยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับข้าน่ะ ไม่ได้ข้าทำสัญญาไปแล้ว ต้องรักษาสัญญา สัญญาอะไร ข้อตกลงอะไรนะ พวกเราเคยจูบกันแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ อะไรนะ เมื่อไหร่อะ ทำยังไงดีข้าไม่ควรอยู่ฟังเรื่องนี้ใช่ไหม ข้าไม่ควรอยู่ตรงนี้ แต่ควรไปอยู่ใต้โต๊ะ เธอเคยจูบฉันจำไม่ได้เหรอ ฮะ ไม่ได้ ฉันต้องค่อยๆคิด เพราะฟังเหมือนฉันจูบเขาแล้วกลับลืม เหมือนผู้ชายเลวเลยอะ หรือว่าหลังจากคืนนั้นเจ้าก็ลืมข้าไปเลย เจ้าอย่าพูดทำให้คนอื่นเข้าใจผิดแบบนั้นสิ เราไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อยนะ ข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ในเมื่อเจ้าลืมแล้ว งั้นเรามาทำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ ตอนนี้เวลานี้ เอ๊ะ รู้ตัวหรือเปล่าว่าเจ้ากำลังพูดอะไร การจูบเป็นเรื่องที่มีแค่คู่รักเขาทำกันนะ คู่รักเหรอ จริงสิ เขาเป็นมังกร คงไม่เข้าใจการแยกแยะความรู้สึกแบบมนุษย์ ฉันต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ คู่รักก็คือคนสองคนที่มีความรักต่อกันน่ะ ถ้างั้นข้าคิดว่า ข้าเองก็รักเจ้านะ ฮะ มังกรพูดตรงแบบนี้กันหมดเลยเหรอ คือว่าเจ้าแน่ใจเหรอว่าเป็นความรัก อาจจะแค่รู้สึกดีก็ได้ ก็เหมือนลูกเป็ดที่ชอบเดินตามก้น อาจเป็นเพราะตอนแรกข้าคือคนที่อุ้มเขาออกมาจากร้านสัตว์เลี้ยงก็ได้ ถ้างั้นความรักที่เจ้าพูดถึง ควรจะเป็นความรู้สึกแบบไหนล่ะ ก็อย่างเช่น เวลาอยู่ใกล้คนที่รัก หัวใจจะเต้นรัว เต้นเร็วตึกตึกตึกแบบนั้นน่ะ ข้าไม่เคยสังเกตเรื่องนี้มาก่อน แต่หลังจากนี้เวลาอยู่ใกล้ๆเจ้า ข้าจะลองสังเกตดูนะ ถ้าอย่างนั้น พวกเจ้านั่งก่อนนะ ข้าขอออกไปสูดอากาศข้างนอกแป๊บหนึ่ง ฉันเป็นอะไรไป ทำไมอยู่ๆก็ลนลานขึ้นมานะ เจ้าว่าครั้งนี้ท่านหญิงแอสทริน ได้เป็นผู้สืบทอดแน่นอนแล้วใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว แต่มังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักการต่อสู้ ส่วนท่านหญิงแอสทรินก็มีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ไม่แน่นะ แค่ท่านพอเท่าพูดมาคำเดียว พวกเขาอาจจะเปลี่ยนไปทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่า ถึงตอนนั้นผู้สืบทอดอะไรก็ไม่สำคัญอีกต่อไป หรือไม่ก็อาจจะ ไม่เป็นผู้สืบทอดและข้ามขั้นไปเป็นดยุคเลยก็ได้นะ ใช่ใช่ <laughs> ช่างคิดกันจริงๆนะ ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันมีมังกรที่พูดคำไหนคำนั้นเป็นเพื่อน แค่ฉันบอกเขาไปตรงๆว่าไม่อยากทำอะไร แค่อยากกินกินนอนนอน ไปวันๆก็คงพอแล้วล่ะ พอท่าน ช่วยทำความหวังของฉันให้เป็นจริงหน่อยสิ ฉันนี่โง่จริงๆ แค่ขอให้พอเท่าช่วยก็เรียบร้อยแล้ว ความหวังอะไรเหรอ ฉันอยาก ท่านหญิงแอสซิน ท่านดยุคกลับมาแล้วค่ะ เอ๊ะ อะไรนะ ท่านดยุควับกลับมาอย่างเร่งด่วนผ่านประตูเทเลเปิด เด็กคนนั้นอยู่กับมังกรตลอดเวลา นางยังมีเรื่องปิดบังข้าอีกมากแค่ไหน ท่านดยุค แฮรอสมีเรื่องอะไรไว้ค่อยคุยกันนะ ข้ากำลังรีบ ความจริงเรื่องที่ข้าอยากบอกก็คือแอสตินมีมังกรคอยคุ้มครองอยู่แล้ว เช่นนั้นสัญญาระหว่างข้ากับท่าน อิสเบล่า ข้ารู้ภารกิจผู้พิทักษ์ของเจ้าสำเร็จแล้ว เจ้าไปจากคฤหาสน์ดยุคได้แล้ว <laughs> แต่ข้าไม่อยากไปจากที่นี่แล้วนะสิ หมายความว่ายังไง ไม่มีอะไร แค่เกิดความสนใจในตัวแอสทริน ถ้างั้นเจ้าก็อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกัน คฤหาสน์ดยุคไม่ไล่เจ้าไปหรอก ขอบคุณยิ่งนัก จริงๆเลยไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้ ข้าคิดจะยุติสัญญานี้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ ทำไมไม่ค่อยสบายใจ คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะกลายเป็นสหายของมังกร เจ้าเริ่มสะสมพลังตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงๆก็ไม่ถึงกับเป็นการสะสมพลัง เพราะเรื่องแห่งซวยไม่ใช่เรื่องน่ากลุ้มใจไม่ จุดเริ่มต้นของเรื่องเหล่านี้ คือวันที่ข้าไปซื้อแมวสองตัวนั่นมาจากตลาดอสูรน่ะ ที่แท้ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้น เจ้าเคยบอกว่าไม่อยากเป็นผู้สืบทอดตระกูลฟาราเดย์ใช่ไหม ใช่ แต่ตอนนี้เรื่องนี้ค่อนข้างยุ่งยาก ชื่อเสียงของเจ้าโด่งดังไปนอก จักรวรรดิแล้ว เหล่าราชนิกุลที่ติดตามข้าก็ล้วนแสดงความประสงค์อยากจะให้เจ้าเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป ท่านหมายความว่า แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้ ยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ข้าสามารถจัดการได้ ปัญหาที่ใหญ่กว่าคือเดิมทีพระราชาต้องการตามหามังกรให้เจอก่อนใคร แต่เพราะเจ้าความหวังของพระองค์จึงพังลง <laughs> ข้าก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้น ตอนนี้ความเสมอภาคระหว่างเชื้อพระวงศ์กับตระกูลฟาราเดย์ ได้ถูกทำลายลงแล้ว ความกริ้วของพระราชารุนแรงกว่าที่เราจะคาดคิดได้ พระราชาเป็นผู้ที่มีความทะเยอทะยานมาก จนถึงขั้นที่ให้คนไปตามหาผู้ที่รู้ภาษาโบราณทั่วโลก ตามหาเวทมนต์โบราณเพื่อต้องการได้รับการคุ้มครองจากมังกร แต่ความทะเยอทะยานของเขาถูกเจ้าทำลายไปแล้ว เป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะเปลี่ยนทิศทางใหม่ เขาถึงขั้นออกตามหา นักฆ่ามังกรเพื่อให้มา ทำงานรับใช้ นักฆ่ามังกรเหรอ ท่านหมายความว่าพระราชาจะตามหาคนให้มาฆ่ามังกรงั้นเหรอ การที่พระราชาตามหามังกรก่อนหน้านี้ก็เพื่อจะใช้ ประโยชน์ส่วนตัว ตอนนี้พรของมังกรได้ตกเป็นของตระกูลเราแล้ว เขาอาจจะฆ่าทั้งเขาและมังกรก็ได้ แต่มังกรแข็งแกร่งมาก ไม่ใช่เหรอ มีคนฆ่ามังกรได้จริงๆเหรอ เท่าที่ทราบตอนนี้ยังไม่มีใครรู้วิธีเอาชนะมังกรได้ แต่ถ้าพระราชามีความคิดเช่นนี้ เขาอาจจะทำอะไรขึ้นมาก็ได้ แอสทรินเป็นผู้นำ เล็กของตระกูลฟาราเดย์อย่างเป็นทางการเถอะ ฮะ ทำไมจู่ๆพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีก มีเพียงวิธีนี้ตระกูลฟาราเดย์จึงปกป้องเจ้าได้อย่างถูกต้องนะ เจ้าจึงจะมีสิทธิ์โยกย้ายพลังของตระกูลเพื่อใช้งานได้ ปกป้องเหรอ ใช่ ฉันเคยบอกว่าจะปกป้องพอเท่า ถึงแม้ตอนนี้เขาจะเป็นมังกร แต่ก็อาจจะถูกพระราชาทำร้ายได้ ท่านดยุค ข้ายังมีอีกคำถาม ข้าต้องปกป้องเขา มีเพียงเรื่องนี้ที่ข้าหลบหนีไม่ได้ ข้าตกลงเป็นผู้นำตระกูลต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้มีเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งที่เจ้าต้องทำ พระราชาแห่งเนเวอร์ส่งคณะทูตมาพบเจ้า พบข้า ข้าเป็นแค่ เพราะเจ้าเป็นสหายของมังกร เรื่องนี้ถูกแพร่ไปทั่วแล้ว การพัฒนาเนเวอร์เป็นโอกาสที่ดีมากของตระกูลเรา และข้าก็หวังว่าเจ้าจะยอมพบพวกเขา เฮ้อ ยังรู้สึกวุ่นวายอยู่ดี ไม่ต้องห่วง ข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากทำ แต่เจ้าแค่ทำตามสัญญาเพียงระยะสั้นแค่1 ปี 1 ปีใช่ไหม ถ้างั้นก็ได้ ให้คิดซะว่าเวลา1 ปีนี้แลกมากับค่าใช้จ่ายของการใช้ชีวิตที่ไม่ต้องทำอะไรก็แล้วกัน ข้าจะเซ็น ถ้าอิสเบลล่ายังมีชีวิตอยู่ เขาต้องดีใจไปกับเจ้าด้วยแน่ๆ <laughs> คงอย่างนั้น เรื่องนี้ไม่รู้จะตอบยังไง ก็ฉันไม่รู้จักเขาด้วยนะ ชายหาด อูคูเลเล่ ซู เรื่องก็เป็นแบบนี้ เขาให้ข้าพักผ่อน1 อาทิตย์ จากนั้นก็ต้องไปที่นิวเวิลด์ แน่นอนจะต้องไปด้วยนะ เฮ้อวุ่นวายจริงๆ แต่เพื่อช่วยตระกูลฟาราเดย์ค้านอำนาจกับพระราชา ข้าจำเป็นต้องไป ข้าชิงบัลลังก์มาให้เจ้าเลยดีไหมล่ะ อย่านะ อย่าเด็ดขาด แบบนั้นมันจะเกิดสงครามได้ จะต้องมีคนเจ็บและตายมากมาย เพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดเข้าใจไหม รู้แล้วนะ เจ้าจะเครียดไปทำไม ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อย น่ากลัวจริงๆ ต้องอย่าให้มังกรตนนี้ได้ลิ้มรสชาติของเลือดเด็ดขาด ไม่งั้นก็ต้องทำลายโลกแน่เลย ดังนั้นอดทนแค่ปีเดียวเอง จากนั้นก็เอาตัวพวกคนเลวที่ทำร้ายพวกเราออกมาสั่งสอนซะหน่อย แค่นี้พวกเราก็จะได้ใช้ชีวิตแสนสบายที่วันๆ แค่ใช้เงินก็พอนะ พวกเราเหรอ ได้ เฮ้อ ถ้างั้นตอนนี้พวกเราทำอะไรกันดี หืม ข้าอยากกินปูอลาสก้า เราสร้างร้านอาหารทะเลที่นี่กันเถอะ สร้างตรงนั้นก็แล้วกันนะ ด้วยทรัพย์สินของตระกูลฟาราเดย์วันเดียวก็น่าจะสร้างเสร็จใช่ไหม ไม่ต้องถึง1 วันหรอกแค่วินาทีเดียวก็พอละปิ้ง ฮะ ว้าว เป็นไงพอใจไหม เจ้าเหมือนเป็นตะเกียงวิเศษอาลาดินเลย ที่ช่วยให้สมความปรารถนาได้3 ข้อนะ ข้าทำให้สมหวังได้มากกว่า3 ข้ออีกนะ ขอแค่เจ้ายินยอม ข้าจะทำความหวังของเจ้าเป็นจริงทุกอย่าง พอเถอะ ไปกินปูอลาสก้ากันเถอะ เอ๊ะ ร้านอาหารทะเล นั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของแอสทินและพอร์ทัล พรุ่งนี้พวกเรามากันอีกนะ ได้สิ แต่ วันรุ่งขึ้น นี่คืออะไร อะไรกันเนี่ย เมื่อวานยังเงียบสงบอยู่เลยอะ คึกคัก แล้วก็นั่นคือสัตว์ประหลาดอะไรอะ สัตว์ประหลาดเหรอ ข้าหมายถึงตัวที่อยู่ในทะเลอะทำไมหน้าเหมือนข้าเลย เจ้าสวยกว่าเยอะเลย นั่นไม่ใช่ประเด็นน่ะ แต่ก็ไม่เห็นเป็นไร พวกเขาชื่นชมและเลื่อมใสเจ้าไม่ดีหรอกหรือ ฮะ ข้าไม่ต้องการการชื่นชมและความเลื่อมใสอ่ะ ก็ได้ข้าจะทำสิ่งที่เจ้าเกลียดหายไปให้หมด เดี๋ยวก่อนเจ้าจะทำอะไรอ่ะ ก็เสกให้ชายหาดหายไปไง เจ้าไม่ชอบไม่ใช่เหรอ ฮะ มังกรตัวนี้น่ากลัวจริงๆ ฉันว่าฉันไม่ควรเกลียดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วล่ะ แม่จ๋า ถ้าหนูกินปูอลาสก้าแล้วจะได้เป็นสหายมังกรด้วยใช่ไหม ใช่แล้วจ้า ได้รับพรจากท่านหญิงแอสทินแล้วความหวังของหนูจะต้องเป็นจริง นี่ฉันกลายเป็นสิ่ง มงคลในการขอพรไปแล้วเหรอ เป็นเพราะท่านหญิงแอสทินแท้ๆที่นี่ถึงได้กลายเป็นสถานที่สำคัญ ทุกคนต่างบอกว่าถ้าได้ไปในที่ที่ท่านหญิงแอสทินไปมาจะได้รับโชคดีด้วยล่ะค่ะ ข้าไม่ใช่ใบโคเวอร์สีแฉกสักหน่อยนะ เกรส แอรอน พวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะ ข้ากับพอร์ทัลจะอยู่ต่ออีกสักพัก ท่านหญิงแอสทินจะไปไหนเหรอครับ พอร์ทัล เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าอยากไปที่ไหน ข้าสัมผัสได้ถึงความปรารถนาของเจ้า ข้าจะไปกับเจ้าเดี๋ยวนี้ ฮะ อ๋อ ท่านพอเท่า ว้าว เห็นทีพวกเราคงต้องกลับกันเองแล้วล่ะ สมกับเป็นมังกรที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เวทมนต์แค่นี้สบายมาก งั้นเรากลับกันเถอะ รอข้าแป๊บหนึ่งได้ไหม ข้ามีเรื่องต้องทำนิดหน่อยนะ เจ้าจะทำอะไร ข้าอยากไปขอพรที่รูปปั้นของท่านหญิงแอสทินเหมือนกัน เจ้าอยู่กับตัวจริงทุกวัน กลับจะไปกราบไหว้รูปปั้นนะ ถ้าท่านหญิงแอสทินรู้เข้าต้องโกรธแน่ๆ แต่ช่างเถอะ จะรีบไปรีบกลับก็แล้วกันนะ รู้แล้วนะ <laughs> มิติมายา ที่นี่ที่ไหนอะ เมื่อกี้เจ้าอยากไปในที่ที่ไม่มีใครไม่ใช่เหรอ นี่เป็นห้องลับที่ข้าใช้เวทมนต์เสกขึ้นมา ไม่ใช่มิติในโลกนี้ย่อมไม่มีคนอยู่แล้ว ก็ได้ อย่างน้อยก็ไม่มีคนมาแอบฟัง เรามาคุยเรื่องพระราชากันเถอะ พระราชาเฝ้าตามหาคนที่รู้ภาษาโบราณมาโดยตลอด ดูเหมือนต้องการจะแปลข้อความบนก้อนหินสักอย่าง และได้ยินว่าเขายังตามหาผู้ฆ่ามังกรด้วย แต่เขายังจะทำเรื่องบ้าอะไรอีกข้าก็ไม่รู้ เราต้องหามาตรการป้องกันเพื่อรับมือเขานะ มาตรการป้องกันเหรอ ฆ่าพระราชาคนนั้นเลยเป็นไง ไม่ได้ ทำตามพล็อตเรื่องในนิยายไม่ใช่ทำตามตำนาน ตระกูลพระราชาได้รับการคุ้มครองจากเวทมนต์โบราณ ไม่มีทางตายเพราะเหตุนี้แน่ ดังนั้นจะเลิกคิดได้เลยนะ ปัญหาของพระราชาปัญหาการพัฒนา New World พวกเราต้องรีบหาทางแก้ไขเรื่องพวกนี้ จึงจะกลับไปใช้ชีวิตที่สงบสุขได้ เอสทินเวลาจริงจังก็สวยดีนะ จะฟังข้าอยู่หรือเปล่า